อุ้ยพี่น้องจะไม่โชคดีคักพ้อบักสีดา พี่น้องเบิ่ง มันเป็นหมากงาม บ่ต้องสีดหยังกะงาม ป๊าด เบิ่งพุ้นน่ะ ใหญ่กว่าหน้าแม่ชบาอีก ป๊าด หมากมันจนย่อยดิพี่น้อง เบิ่งหน่วยนี่ ดกๆ พี่น้อง เก็บไปแล้ว บ่แม่นร้อยรอบแล้วหวะ เก็บอยู่นี่ ค่ะ มื้อนี้กะมาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วจ้า ในช่องแม่ชบาพาแซ่บ อันพี่น้อง มื้อนี้แม่ชบาสิพาไปเก็บบักเขือ เก็บบักเขือไปขาย มาเบิ่ง
พี่ว่าแต่ขึ้นบ่ได้
มาเบิ่งว่าบักเขือแม่ชบาหลายบ่ ตามแม่ชบามาเลยจ้า อันพี่น้อง อันฝั่งนี้เป็นบักเขือเปราะเด้อจ้ะ มีบ่หลาย มีส่ำนี่ล่ะ มีน้อยๆหนึ่ง มีฮอดบ่ฮอด 20 ต้น แต่ว่าแม่มาเก็บแล้ว แต่ว่าแม่ชบาสิไปเก็บฝั่งนี้ บักเขือใหญ่นี่พี่น้องเบิ่ง บักเขือใหญ่ อันงามงามพี่น้อง อันผู้สาวเก็บบักเขือก็ได้ แก้มแดงไม้ลอยอยู่ เก็บมะเขือ พี่น้องมาเบิ่งอันบักสีดา มันบ่ได้ห่อ มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง แม่ชบาเฮ็ดคลิปห่อบักสีดา บักสีดาแล้ว อัน พี่น้องไปเบิ่ง อุ้ย กินได้แล้วตอนนี้เนาะเตยเนาะ
เอาเลย
เฮ็ดอันเตย แกง
แกะเนาะ ออกมา
อุ้ย พี่น้องจะไม่โชคดีคักพ้อบักสีดา พอดีกินเลยเนาะเตย เบิ่งพุ้นน่ะ เด็กพอดีอีหลี พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง มาเก็บบักเขือได้บักสีดา เขายังมาดวงดีแท้ สวยไม่พอแถมยังดวงดีอีกต่างหาก จั่งซี้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าบักสีดาเฮาบ่ได้ห่ออะ มันสิเป็นสีจั่งซี้เห็นบ่ มันสิบ่เป็นตากิน ใหญ่ขึ้นมามันก็จั่งสิเป็นสีนี้คือเก่า ถ้าเฮาห่อไว้เนี่ย มันก็สิเป็นจั่งซี้ อันเนี้ยมันบ่ถืก มันบ่แบบ มันบ่ถืกหยังค่ะแหม มันก็เลยเป็นจั่งซี้ แปลว่ามัน อันธรรมชาติ 100% แหม มันเลยเป็นสีจั่งซี้ มันบ่ได้ถืกบำรุงว่าซั่นเถาะ มันบ่ได้กินปุ๋ยซั่นนะ บ่ได้ให้ปุ๋ยมันเลย ปุ๋ยหยังก็ได้ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอันเคมีก็ได้เบิด มันก็สิเฮ็ดให้บักสีดาเฮาน่ะแซ่บ แต่ว่าอันนี้มันบ่ถืกปุ๋ย มันเลยเป็นจั่งซี้ แต่ว่ามันก็ปลอดภัยแต่ตอนเฮาล่ะพี่น้อง อันพี่น้องว่าบักพริกแม่ชบา พุ้นน่ะ ดกบ่ เบิ่งสิบอกเด้อ บักพริกอันนี้นะ อันบักพริกหยังก่อนเนาะ ที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดบักพริกอัน บักพริกแดงๆ ที่เขาเจ้าขายอยู่ตลาดนั่นล่ะ อันเนี่ย มันเป็นหมากงาม บ่ต้องสีดหยังก็งาม แต่ว่าพอสักพักหนึ่งแล้วอะ พอมันแก่ขึ้นมาอีกจักหน่อยอะ มันก็สิหล่นไป จักมันเป็นหยังพี่น้องก็บ่รู้คือกัน แม่ชบาก็หาสาเหตุบ่ได้ว่ามันเป็นหยัง แต่ว่ามันดกคักอีหลีพี่น้อง ดกพุ้นน่ะ ดกจนบ่มีฮอดหม่องติวว่าซั่นเถาะ หมากมันน่ะ ไปจ้า นำแม่ชบามาเลยจ้า มาเก็บ มาเบิ่งอันนี้ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ บักโตน ป๊าดเบิ่งพุ่นน่ะ ใหญ่กว่าหน้าแม่สบายอีก แม่สบายเป็นคนหน้าใหญ่ดิอันหน้าน้อยกว่าดงหน่อยนึงพุ่นน่ะหมากอันนี้ <laughs> หมากอันนี้ก็ยังใหญ่กว่าหน้าแม่สบายคิดเบิ่ง
เว้าอิหยังก็เว้าเวอร์เดะเลย
อันบ่ทันโดนนี่นี่หัวแต้มสิอ่อนๆอยู่บ่ทันได้โดนแหมบ่ทันได้หลายมื้อพุ่นน่ะหัวแต่เฮ็ดข้างใส่ให้อัน เฮ็ดข้างใส่ให้มันกำลังสิเป็นอันนั้นหมากน้ำบักต้น หมากอันคือจังหมากน้ำเต้านี่ล่ะ มาอีกพันหนึ่งพี่น้องเอาเบิ่ง อันนี้เป็นบักเขืออีกพันหนึ่งนะจ๊ะเป็นบักโอ้ย โอ้ยเห็นว่าผิดว่าถูกคนสวยยังคือสิเป็นเบอร์ อันนี้อีกชนิดหนึ่งอีกพันหนึ่งอันนี้ก็แซ่บคือกันกินกับส้มกินกับหยังก็แซ่บกินกับก๋วยเตี๋ยวจังซี่นะก็แซ่บอันนี้ก็ดกพี่น้องเบิ่งพี่นะ บ่มีหอดหม่องฟิวดกคักดกแน่งาม คันมันได้ผลก็ใครอยู่แต่ว่าคันมันบ่ได้ผลนี่บ่ทันได้ห่อเดี๋ยวสิไปขออันกระดาษหน้าพี่เตยมาห่อไปรอบนี้ล่ะ ขอมาจาก20ถุง พี่น้องบักซิดาดกคักมาเบิ่ง พี่นะ บักซิดา ยายแสดกพุ่นน่ะ2 4 5พุ่นน่ะ
เกินขนาดมันแล้วเดะนี่
พี่น้อง แม่น ป๊าดดกคักพี่น้องดกแค่กระดกว่า <laughs> โอ้ยคนสวยก็สิหน้าดำแล้วปะเนี่ยตากแดด มีอันนั้นอีกเด้อพี่น้องอัน บักฮุงเราจะแม่สบายนะคะไปเบิ่ง บักฮุงต้นน้อยๆจนว่าหมากย่อยดิน อัน บักฮุงต้นน้อยๆแต่ว่าหมากย่อยดินมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง พุ่นน่ะ พี่น้องมาเบิ่งบักฮุง พุ่นน่ะ ป๊าดหมากมันจนย่อยดินพี่น้องเบิ่งหน่วยนี่ หน่วยนี่แบบตำแซ่บๆเห็นบ่ มาเบิ่ง พุ่นน่ะ เป็นตำแซ่บนะพุ่นน่ะ มันเกือบย่อยดินเอาลงเบิ่งพุ่นน่ะคือถึงพื้นเห็นบ่พี่น้องเกือบถึงพื้นพุ่นน่ะ
ได้
นี่แม่หมากนี่แม่
โอ้ยเวียกะสี่เบียงนางพุ่นน่ะ
กะสีใส่หน่วยนี่เนาะก็ยังว่าบัก โอ้ยคนไทยก็เด้อเนาะพุ่นน่ะอันทางนี้ก็สิออกอีกนี่ กำลังสิออกหมากงามคักมันก็พันหยังบ่รู้ว่าพันหยังนะจ๊ะรู้ตอนมันงามย่อยดินละ เก็บบักเขือก็มัน ไปมาเก็บบักเขือ
เจ็บไหม
มาแม่ สิบอกวิธีเก็บบักเขือเนี่ย
บ่ต้องมาบอกยากแต่รู้อยู่ดี
มาพี่ มาพี่ มาว่าบักเขือ
พี่น้องก็ฝากกดติดตาม TikTok แม่ชบาพาแซ่บแหน่เด้อจ้า
มะเขือพุ่นน่ะ ดกดกพี่น้องเก็บไปแล้ว บ่แม่นร้อยรอบแล้วหวะเก็บอยู่นี่
ได้เงินหลายบาทแล้วเด้อ
ได้เงินบ่แม่นเป็นพันแล้วบ่แต่มะเขือซื่อๆนี่ มะเขือบ่หลายเด้อจ้ะบ่ฮอด20ต้นจ้อย ไปพี่เตย ใส่อีกละหมากมัน นี่แหละพี่น้อง นี่แหละเห็นไหม พี่น้องมะเขือนะ มะเขือบ่ฮอด20ต้นจ้อย อัน ขายสิได้เป็นพันนะพี่น้อง มันอย่างนี้มันงาม มันงามไหม มันงามมันงามมาเก็บมันมามันก็ได้หลาย ปื๊ดมาเนี่ยนะ
นี่จ้า นามันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ พู้น น้องมินั่งอยู่พู้น อยู่ในบ้าน อยู่เถียงนาพู้น
เก็บแล้วเก็บอีกก็บ่เบิดพี่น้องบักเขือหลายหลาย มันว่าแม่ฉบาเว้าโพดเดะ
นี่จ้าเพิ่งเก็บใหม่ๆเลยนี่
ผู้ใดอยากกินมาเก็บเอานะแม่ฉบาเด้อจ้าบ่แพง บ่ขี้ถี่พี่น้องมาเก็บเอาโลด
ให้ฟรีเลยมาเก็บมีทุกผักมีทุกชนิด
แม่น แม่นจ้ามาเก็บเอาเลย ผู้ใดใกล้ๆก็มาเก็บเอาเลยเด้อเว้าอีหลีอีหลอเด้อบ่แพงเด้อนี่
ผักก็เต็มอยู่จ้ามาเอาเลย
พี่น้องอยากกินพี่น้องก็มาเก็บเอาเลยจ้าแม่ฉบาบ่แพงจ้า ปลูกไว้กินนะจ้ะเหลือกินค่อยจั่งขายแหมพี่น้อง บ่ได้ปลูกแบบขายเป็นอาชีพแหม เพราะว่า ก็อยากปลูกขายเป็นอาชีพอยู่หั้นแต่ว่า มันบ่มีไผดูแลมีแต่ตากับยาย ก็เทิงกรีดยางเทิงหยังแหน่จั่งซี้แหมจ้ะก็เลยบ่ได้ปลูกหลายจั่งซี้นะปลูกเพราะว่าได้รดสวน บ่ให้มันกินเวลาอื่นไปจั่งซี้นะ เทิงเฮ็ดบ้านให้น้องนำจั่งซี้นะหลายอย่างรวมกัน มันก็เลยอันนั้น มันก็เลยบ่ได้ปลูกขายหลาย
เดี๋ยวคันปลูกจริงๆจังๆมันสิต้องมาเฮ็ดแบบนี้โดยตรง คันสิปลูกจริงๆจังๆอันนี้ปลูก
แม่น
กินได้กินแต่ว่ามันหลายก็เลยเก็บไปขายจ้า
แม่น บักเขือก็ต้นใหญ่ส่ำคน <laughs> จักอันใดบักเขือจักอันใดคนเหลียวบ่เห็นฮอดคน บักเขือสูงหลาย แม่ชบาบ่ได้เอาอั่นหัวไม้มาแต่ญี่ปุ่นพี่น้องหัวไม้อัน ที่ว่ามันกันลมแหมเวลาเราเอามาจั่งซี้มันก็สิได้ยินเสียงชัดจั่งซี้นะ ก็เสียใจเติบอยู่นั่นล่ะ บ่ได้เอามานำซื้อแล้วก็อยากใช้เนาะเพราะว่า
ยอด
มันเสียดาย อ่ะพี่น้องมาเบิ่งมะเขือแม่ชบาจ้า เบิ่งพุ้นน่ะ อันนี้แม่ชบามาเก็บเอง เก็บบางอย่างนี่ บ่ทันได้แล้ว เดี๋ยวแม่ชบาสิเก็บอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนจ้ะ เอาวันคลิปมันสิยาวแล้วพี่น้อง สิขี้คร้านเบิ่งสินะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ